เผยสเปค OPPO A98 จัดเต็มกล้อง 108 ล้านพิกเซล ให้จอโค้งใหม่ล่าสุด มีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง OPPO ในตระกูล A Series อย่าง OPPO A98 ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ โดยแหล่งข่าวลือในประเทศจีนระบุว่า OPPO A98 จะมีการปรับโฉมใหม่ให้พรีเมียมมากขึ้น คือมีหน้าจอแสดงผลขอบโค้งทั้งสองด้าน คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 778G มีกล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวของ OPPO A98 เผยมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ